การเจริญสมาธิภาวนา ก็คือการพักผ่อนจิตใจนั่นเอง โดยธรรมดาของจิตแล้วก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา รับรู้ รับทราบอยู่ตลอดเวลา ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ชอบใจไม่ชอบใจ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะเข้าสู่การพักผ่อนของจิตใจ เราก็เริ่มต้นจากการปล่อยวางก่อน ปล่อยวางภาระ การงานทั้งหลาย สิ่งที่เราเกี่ยวข้องมาตลอดทั้งวัน จะเป็นเรื่องที่ชอบใจก็ตาม ไม่ชอบใจก็ตาม จะเป็นความสุขก็ตาม ความทุกข์ก็ตาม เราก็วางลงก่อน การงานใดๆก็วางไว้ก่อน ท่านใดที่นำโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยก็ รบกวนปิดก่อน ตัดการติดต่อไว้ก่อน การพักผ่อน โดยทั่วไปคนทั่วไปก็จะพักผ่อน กับความบันเทิง ซึ่งพักผ่อนอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ได้พักผ่อน ก็คงยังรับรู้รับทราบ ยังคงเป็นอารมณ์ จิตใจยัง มีความกระเพื่อมไปกับอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ก็มีเรื่องของความรัก ความสุข ความทุกข์ ความเศร้า ความโศก ดีใจ เสียใจ หรือจะดูละครดูหนัง ก็เป็นเรื่องราว มีทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งอิจฉา ทั้งรัก ทั้งชัง ก็เต็มไปด้วยอารมณ์อีกนั่นเอง จิตใจก็ยังต้องทำงานอยู่ ก็ไม่ได้พักผ่อนจริงๆ ก็เป็นแต่เพียงเปลี่ยนเรื่องจากเรื่องที่เราเครียด ตึงเครียดมาเป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย แต่จิตใจก็ยังคงทำงานอยู่เท่ากัน ก็คือต้องรับรู้รับทราบ แต่การเจริญสมาธิภาวนา เป็นการหยุดจิตดึงจิตออกจากความนึกความคิดชั่วขณะ ชั่วคราว เพื่อให้จิต เข้าสู่ความสงบ ในกรรมฐานของเรา ฉะนั้นท่านผู้ใดเคยใช้กรรมฐานใด ก็ให้ใช้กรรมฐานเดิม ที่เราถนัดอยู่แล้วชำนาญอยู่แล้วนั้น ไม่ต้องตั้งต้นใหม่ ยกเว้นแต่ว่าเราทำมานานแล้วไม่ได้ผล เราก็เปลี่ยนซะบ้าง แต่ถ้าได้ผลดีอยู่แล้ว ก็ใช้ตัวเดิมอย่างเดิม ก็เหมือนกับการกินอาหาร เราก็กินอาหารที่เราชอบอยู่ซ้ำๆซ้ำๆโดยไม่เบื่อหน่าย ให้เราไปกินนมเนยอย่างฝรั่งเราก็กินไม่ได้ เราก็กินอาหารไทยแกงส้มน้ำพริกปลาทูของเราไป เช่นเดียวกัน การภาวนาก็เป็นอย่างนั้น ก็คือให้จิตอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคย สิ่งที่จิต อยู่ด้วยแล้วเกิดความสงบ เราก็ใช้สิ่งนั้น เป็นอนุสติ เป็นเครื่องระลึกของสติ สติตามระลึกรู้จิต ว่าจิตขณะนี้กำลังรู้อะไรอยู่ รู้บริกรรม รู้ลมหายใจ รู้สิ่งใดอยู่ เราก็รู้ให้ชัด เมื่อรู้ชัด ก็แปลว่าเรามีสติอยู่ ถ้ารู้ไม่ชัด ก็แปลว่าไม่มีสติ การภาวนาก็เพื่อจะสร้าง สติขึ้น โดยธรรมดาคนเราจะไม่ค่อยมีสติ ก็คือจะไหลไป เผลอไป ใจลอยไป ก็เป็นธรรมชาติอยู่เช่นนั้น แต่ขณะนี้ เราจะมาสร้างสติ ให้จิต มีสติเป็นพี่เลี้ยง ดูแลจิตใจของเรา ให้อยู่ในความสงบ เป็นอารมณ์เดียว จิตที่อยู่ในอารมณ์เดียว ก็เป็นจิต ที่ว่างเปล่า ปราศจากอารมณ์รัก อารมณ์ชัง อันเป็นตัวก่อเรื่องก่อราว ก็คือเมื่อรัก ก็เกิดตัณหาความทะยานอยาก ที่จะยึดไว้ยึดครอง อยากเสพ เมื่อชังก็อยากผลักไส ก็ทะยานอยาก ให้ไม่เป็นเช่นนั้น ไม่เอาอย่างนั้น อยากทำลาย อยากผลักไสให้ไกลออกไป ไม่อยากได้ยินไม่อยากเห็นไม่อยากฟัง ไม่อยากสัมผัส ก็เต็มไปด้วยความไม่อยาก เมื่อชอบใจ รัก ก็ ยึดไว้ อยากได้ อยากมีอยากเป็นอยากครอบครองอยากอยากอยากอยู่อย่างนั้น เมื่อจิต มาสงบ อยู่ในกรรมฐานอยู่ในอารมณ์เดียว จิต ก็ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความรักความชัง เป็นเอกเทศเป็นอิสระ เป็นจิตใจที่ปลอดโปร่งแจ่มใส ด้วยอารมณ์เดียว คืออารมณ์กรรมฐาน เราก็อยู่กับกรรมฐานของเราให้ชัดเจน ความชัดเจนนั้น ก็คือตัวสติ เมื่อมีสติ จิตตั้งมั่น ปลอดโปร่งแจ่มใส เป็นจิตที่รู้ชัด เห็นชัด ไม่เบลอเบลอไม่หลง ไม่เผลอ ไม่ใจลอย เมื่อเรารักษาอารมณ์ไว้นานพอ จิตก็ค่อยๆเกิดกำลัง เมื่อเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้า กำลังของจิตมากขึ้น มากขึ้น เมื่อสติมีกำลังมากขึ้น ปัญญา ก็เกิดตามมา ปัญญาที่จะรู้เท่าทัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่จิตเข้าไปเสพ เข้าไปหลง เข้าไปเพลินอยู่ ก็คือตัวอารมณ์ อารมณ์รักอารมณ์ชัง โดยอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่เราได้เกี่ยวข้อง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พระพุทธเจ้าเรียกว่ากามคุณ เขาเป็นคุณเขาไม่ได้เป็นโทษ แต่ตัวที่ทำให้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นโทษ ก็คือตัวรักชังตัวกิเลสนั่นเอง เป็นตัวที่ทำให้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส กลายเป็นโทษ เป็นโทษอย่างไร เป็นโทษเพราะความยึดมั่นถือมั่น รูปก็ถูกยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นในรูป รูปเช่นนี้รูปคนนี้รูปอย่างนี้ เราชอบเรารักเรายินดี เราอยากจะยึดไว้เป็นเจ้าของครอบครอง รูปแบบนี้รูปคนนี้ เราไม่ชอบเราอยากจะผลักไส เราอยากจะทำลายอยากจะไล่ไปเสีย เป็นความชัง รูปของคู่ครองของเรา เราก็อยากจะยึดครองไว้ไม่อยากให้เขาจากไป ปฏิเสธกฎแห่งความเป็นจริง ก็คือทุกสิ่งมันไม่จีรัง เราเกิดมาก็ต้องตายเขาเกิดมาก็ต้องตาย เมื่อรูปที่เรารัก คือคนรักของเราตายลง เราก็เกิดความสูญเสีย เกิดอาการ เป็นทุกข์ขึ้นอย่างใหญ่หลวง เพราะการฝืนกฎของธรรมชาติ กฎของอนิจจัง คือไม่ยอมรับความจริง แต่เมื่อจิต ได้ถูกฝึกฝน ให้มีสติ มีปัญญา จิตนั้นก็จะยอมรับความจริง อยู่กับความจริง ไม่หลอกตัวเอง และยอมรับได้ว่า ทุกสิ่งไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่ง มีแต่ทุกข์เป็นที่สุด และ หาสิ่งใดเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ สุดท้ายทุกอย่าง ก็สลายกลับคืนไปสู่จุดเริ่มต้น เราเริ่มต้นมาจากปฏิสนธิ เริ่มต้นมาจากดินน้ำไฟลม ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเรา สุดท้าย ก็กลับคืนไปสู่จุดเริ่มต้น ก็คือกลับไปสู่ดินน้ำไฟลมอย่างเดิม เมื่อจิตมีปัญญาจิตก็จะเห็นว่า ดินน้ำไฟลมไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา ด้วยสติ ด้วยปัญญา ที่เจริญ ในพุทธศาสนาหรือเรียกว่าอริยมรรค ทำให้เราเห็นแจ้ง ในธรรมแต่ละชั้นละชั้น เห็นแจ้งด้วยจิตของตน ไม่ใช่ไปจำมาแล้วไปคิดแล้วเชื่อ อันนั้นใช้ไม่ได้ อันนั้นยอมรับแบบตามความคิด แต่ถ้าหากว่ายอมรับในแบบปัญญา จิตจะยอมรับ โดยดุษฎีก็คือมีอุเบกขาอยู่ภายในใจ ยอมรับโดยไม่ต้องคิด แต่ยอมรับโดยหลักธรรมชาติของจิต คือยอมรับว่า กายนี้ตายแน่ๆ เขาก็ตายแน่ๆเราก็ตายแน่ๆทุกคนตายแน่นอน ฉะนั้นเมื่อความตายมาสู่เรา ความตายมาสู่เขา เรา ก็สามารถรับได้ ยอมรับในความเป็นจริงได้ โดยไม่ทุกข์ไม่ทรมาน นั่นคือปัญญา อาการของปัญญาเป็นเช่นนั้น ปัญญา ไม่ได้เกิดขึ้นโดยนึกเอาคิดเอาแต่ต้องเกิดภายในจิต เกิดในจิตใต้สำนึกของเรา เข้าไปเปลี่ยนความเชื่อความเห็นของเรา ที่เชื่อผิดเห็นผิด ที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ คือเห็นชอบ ความเห็นชอบเกิดขึ้นได้ก็โดยอาศัยสติและปัญญา แต่ความเห็นชอบนี้ไม่ใช่สร้างขึ้น แต่ต้องเกิดโดยหลักธรรมชาติของอริยมรรค จึงจะถูกต้อง คือเป็นความรู้ที่เหมือนไม่รู้แต่ว่ารู้อยู่ รู้ซึ้งๆที่อธิบายไม่ได้ รู้แต่ว่า เรายอมรับ ในสิ่งที่เราไม่เคยยอมรับ เรามีความเห็นตรง จากเดิมที่เรามีความเห็นไม่ตรง นี่คือตัวของอริยมรรค ที่จะนำพาให้เราเกิดความดำริ ที่ถูกต้อง เป็นความดำริ ที่สมควร ที่ควร ที่ตรงตามความเป็นจริง เพื่อจะพาเราไปสู่ การดำเนินอย่างถูกต้อง บนทางดำเนินของ อริยมรรค ภายใต้กำลังของจิต ที่มีพี่เลี้ยง มาดูแล ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คือการที่เรามีความจดจ่อมีความรักใคร่ ต่อการปฏิบัติ รักใคร่ต่อการฟังธรรม รักใคร่ต่อการจดจ่อในกรรมฐานของเรา วางจิตของเราอย่างถูกต้อง อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คืออยู่ในกรรมฐานของเรา ไม่ปล่อยจิตให้เล่ร่อน ไปกับสิ่งไร้สาระทั้งหลาย มีวิริยะคือความเพียร เพียร ภาวนา เพียรทำสมาธิ เพียรรักษาความสงบ ภายในจิตใจ โดยที่เราไม่ต้องไปพยายาม แต่ความเพียรนี้จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เหมือนกับเรา เรียนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วถูกใจความรู้นั้น เช่นเรียนทำอาหาร แล้วเราชอบ จิตใจของเราก็ฝักใฝ่อยู่แต่การทำอาหารนั้น จดจ่อต่อเนื่อง ค้นหาสูตรต่างๆ พลิกแพลงสูตรต่างๆมาทำ ลักษณะของวิริยะ ฉันทะวิริยะก็มีลักษณะเช่นนั้น จิตตะคือการจดจ่อเอาใจใส่ สนอกสนใจ เสมือนกับเราคอยหาสูตรอาหารดีๆใหม่ๆมาทำ มีการใคร่ครวญพิจารณาในธรรมทั้งหลาย ให้เข้าใจในสิ่งที่เป็นจริง โดยที่ไม่ใช้ความนึกความคิด แต่ดูอาการที่แท้จริงภายในจิตของเรา ว่าจิตของเรา เวลาที่อยู่กับความนึกความคิด กับเวลาที่ไม่อยู่กับความนึกความคิดต่างกันอย่างไร เวลาจิตมีความโลภต่างกับไม่มีความโลภอย่างไร เวลาจิตมีความโกรธ จิตถูกไฟ คือโทสะเผาใจของเราอย่างไร นี่ คือ วิมังสา การใคร่ครวญในธรรมทั้งหลาย โดยอาศัยโพชฌงค์ทั้งเจ็ด เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง มีสมาธิ ที่เป็นสมาธิสัมมาโพชฌงค์ เป็นพี่เลี้ยงใหญ่ คือมีสมาธิที่นอนเนื่องอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลา ไม่ต้องไปเจริญสมาธิ แต่สมาธิสถิตอยู่ในใจเรา อันนั้นคือสมาธิสัมมาโพชฌงค์ สมาธิที่เราทำกันอยู่นี้ เป็นเพียงโลกิยะสมาธิ เป็นสมาธิที่สูงสุดอยู่เพียงแค่ในชั้นของฌานเท่านั้น แต่สมาธิในพุทธศาสนาไม่ใช่ฌาน เป็นสมาธิที่เป็นโพชฌงค์ เป็นสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ มีลักษณะที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับฌาน มีความสงบ มีความชุ่มเย็นให้แก่จิตใจ สร้างปัสสัทธิขึ้นภายในจิตใจ มีปิติที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่กาย แต่เป็นปิติที่ใจ มีสติ ที่ว่องไวติดตามกิเลสติดตามจิตติดตามอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วว่องไว แต่ไม่ได้ทำอะไร แค่รู้เฉยๆเพื่อให้เท่าทันว่าจิตกำลังเสพอารมณ์อะไรอยู่ นี่คือตัวของโพชฌงค์ที่เป็นพี่เลี้ยงใหญ่ ในการเฝ้ารักษาดูแลจิตอันนี้ หากไม่เกิดโพชฌงค์ทั้งเจ็ด บุคคลนั้นย่อมไม่สามารถจะเข้าสู่ธรรมแท้ของพระพุทธเจ้าได้ ต้องอาศัยโพชฌงค์ทั้งเจ็ดตัวนี้เป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ดูแลรักษาจิต โพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงชื่อ แต่เวลาเราเจอโพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้น โพชฌงค์นั้นเป็นอาการ ไม่ใช่ชื่ออย่างนี้ เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวนี้คือสติ ของโพชฌงค์ ตัวนี้คือสมาธิของโพชฌงค์ ตัวนี้เป็นปัสสัทธิ เราไม่รู้หรอก แต่เราจะดำเนินตามอาการของโพชฌงค์ไป โดยเราไม่อาจขัดขวาง เราไม่อาจจะดื้อต่อโพชฌงค์ได้เลย อินทรีย์ทั้งห้า คือตาหูจมูกลิ้นกาย จากเดิมที่เป็นเครื่องมือของกิเลส พาเราไปหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส กลับกลายเป็นเครื่องมือของธรรมะไป คือเมื่อเห็น ก็ถูกพิจารณาถูกใคร่ครวญ ด้วยอาการสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าดู เมื่อสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าดู การเห็นการดูนั้น จึงไม่ปนเปื้อนด้วยอารมณ์ เป็นการเห็น ด้วยธรรมล้วนๆเห็นสักแต่ว่าเห็น แต่การเห็นนั้นเห็นด้วยจิตโดยตรง เมื่ออริยมรรคประชุมตัว เราจะเกิดอาการ เข้าใจในสิ่งที่เราเห็น เหมือนหงายของที่คว่ำอยู่ คือเห็นอีกมุมหนึ่ง ในมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือตา คืออินทรีย์ ที่กลายเป็นเครื่องมือของธรรม ไม่ใช่เครื่องมือของกิเลสอีกแล้ว เราก็อาศัย การทำความสงบ อย่างที่เราทำกันอยู่นี้ เป็นบาทฐาน เพื่อให้ธรรมของพระพุทธเจ้าอันได้แก่ โพธิปักขิยธรรมทั้ง37ประการ เข้ามาสถิตอยู่ในใจของเรา เมื่อไรที่โพธิปักขิยธรรมทั้ง37ประการ มาสถิตในใจของเรา งานภาวนา จะเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องที่เราหยุดไม่ได้ ไม่สามารถจะหยุดการภาวนาได้ นั่นคือเราเดินเข้าสู่อริยมรรคแล้ว ทางดำเนินแห่งพุทธศาสนา ได้เริ่มขึ้นในจิตใจของเราแล้ว เรา เข้ามาสู่ประตูพุทธศาสนาแล้ว เข้ามาดำเนิน ในความเป็นพุทธแท้แล้ว ก็เริ่มมาจาก การรักษาความสงบ ที่เราทำกันอยู่นี้ ซึ่งมีการอาศัยจักรทั้งสี่ ก็คือล้อทั้งสี่ อันได้แก่ การอยู่ในที่อันควร เหมือนที่กับเรากำลังอยู่ในขณะนี้ เราอยู่ในที่ที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีการงานไม่มีเรื่องราวไม่มีสิ่งก่อกวนใจ ก็เราก็อยู่ในที่อันควร เรา วางตัวสมควร ก็คือวางจิตของเราอยู่ในอารมณ์เดียว อยู่ในกรรมฐานของเรา เราก็ปฏิบัติควรแก่ธรรม นั่งฟังธรรมอยู่ในขณะนี้ ก็คือศึกษาธรรม ที่ควรแก่ธรรม เราก็ศึกษา ทั้งหมด ก็โดยอาศัย บุญเก่า ที่เราสะสมกันมาแล้ว สิ่งที่เราเคยทำกันมาแล้ว ในภพก่อนชาติก่อน เราได้สะสมบารมีทั้ง10กันมาแล้ว วันนี้เราก็มาเพิ่มมาเติม บารมีทั้ง10ต่อจากชาติก่อนๆที่เราทำกันมา จากทั้งสี่นี้ ก็คือล้อทั้งสี่ เป็นเครื่องนำพา ให้เราเข้าสู่ อริยธรรมอริยมรรค อันมีโพธิปักขิยธรรมทั้ง37ประการ นำพาเรา เข้าสู่ธรรมแท้ เราก็ทำไป ปล่อยให้จิตของเราดำเนินไป ตามหนทางของอริยมรรค ขณะนี้ เรามีสติที่ตั้งมั่นอยู่ รู้อยู่ จิตเรากำลังรู้อยู่กับอะไร ขอให้รู้ให้ชัด งานของเรามีเพียงเท่านั้น คือมีสติให้ชัดเจน อย่าปล่อยให้จิตของเราหลงไป เผลอไป จิตลอยไปใจลอยไป ก็เพียงเท่านั้น งานเรามีเพียงเท่านั้น แล้วทุกอย่างจะดำเนินไปเอง ตามทางแห่งอริยมรรค จนกว่าอริยมรรค จะ ดำเนินไปจนสุด เมื่อสุดทางแห่งอริยมรรค เราก็จะเข้าสู่อริยผล คือข้ามโคตรภูญาณ ญาณที่ข้ามจาก ฝั่งโลกิยะ สู่โลกุตตระ อะไรเป็นเครื่องยืนยัน ในการข้ามจาก โลกิยะ สู่โลกุตตระ ก็คือการได้เห็นพระพุทธเจ้า เต็มตา พระธรรม มาสถิตในใจของเรา อริยสงฆ์เกิดขึ้นในจิตใจของเรา คือพระโสดาบัน ได้ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา ความสงสัยทั้งหลายทั้งปวงในพุทธศาสนา ที่เราเคยสงสัย จะดับหายไปจากจิตของเรา หายไปอย่างไร หายไปเพราะเราเห็นแจ้ง ในพุทธศาสนาทุกแง่ทุกมุม ความสงสัย จึงหายไปโดยสิ้นเชิง เป็นผู้มีปฏิปทาการดำเนิน ในแบบของพุทธแท้อย่างเดียว และยอมรับว่าทุกสิ่ง ไม่จีรัง กายนี้ก็ไม่จีรัง กายนี้ตายแน่ๆ ฟังไป เราก็ยังไม่เห็นความจริง จนกว่าความจริงเหล่านี้ จะเกิดขึ้นในใจของเรา เราจึงค่อยยอมรับสิ่งนั้นว่ามีจริงเป็นจริง เราท่านทั้งหลายก็สงบกันดี ขอให้รักษาความสงบไปจนกว่า จะหมดเวลา